พระรามและพระลักษณ์รีบกลับมาที่กระท่อมกลางป่า หลังได้ยินเสียงนางสีดา ทว่าทุกสิ่งกลับเงียบงัน กระท่อมที่เคยอบอุ่น กลับเหลือเพียงซากที่ไหม้เกรียม และเสียงคลื่นความถี่สั่นสะเทือนในอากาศ พระรามร้องเรียกนางสีดา ทั่วป่าไม่มีแม้เสียงตอบกลับ มีเพียงเศษพลังงานจากยานล่องหนของทศกัณฐ์ที่เหลือไว้เป็นเส้นแสงบางๆกลางอากาศ พระรามรู้ทันทีว่านางสีดาถูกลักพาไป ความโกรธปะทุ พระรามยิงศรพลังขึ้นฟ้า เกิดคลื่นสะเทือนทั่วป่า เปลวแสงทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามืด พระลักษณ์ให้สัตย์ว่าจะร่วมติดตามจนกว่าจะพบสีดา ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น พญาอินทรีผู้เป็นสายลับแห่งสวรรค์ ปรากฏตัวจากเงามืด นำข้อมูลร่องรอยพลังงานของยานยักษ์มาให้ พระรามจึงตัดสินใจเริ่มภารกิจใหญ่ ออกเดินทางเพื่อตามหานางสีดา และเผชิญหน้ากับทศกัณฐ์ในนครลงการ นี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจติดตาม ที่จะนำไปสู่สงครามระหว่างเทพ นักรบ และอสูร